เบื้องหลังภูมิใจไทย ไร้ผลงานสร้างแต่ผลกรรม กลับรอดอภิปราย แม้จะยังไม่ได้มีการกำหนดวันในการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ก็ชัดเจนแล้วว่าฝ่ายค้านจ้องจะถล่มตัวนายกรัฐมนตรีเป็นหลักและเชื่อมโยงไปถึงบุคคลในครอบครัวซึ่งคนทั้งประเทศก็รู้ว่าหมายถึงนายทักษิณแม้ว่าสุดท้ายแล้วพรรคร่วมรัฐบาลจะยกมือไว้วางใจนายกแต่ก็จะมีอยู่พรรคหนึ่งที่นั่งฟังอย่างสนุกสนานเบิกบานใจแถมต้องข่มอารมณ์ไม่ให้หลุดหัวเราะเยาะเย้ยอย่างสะใจที่นายกรัฐมนตรีมีสภาพเป็นเหมือนตัวแจกแต้มของทีมเหมือนตัวอ่อนๆในทีมกีฬาที่โดนคู่แข่งเน้นบุกโจมตีที่คนคนเดียววันนี้7ดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับแม้ว่าในอดีตก็เคยมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในตัวนายกเพียงคนเดียวมาแล้วถึง4ครั้งแต่การที่พรรคฝ่ายค้านพุ่งเป้ามาที่ตัวนายกอุ๊งอิ๊งเพียงคนเดียวพ่วงด้วยบุคคลใกล้ชิดที่ชื่อสทรก็บ่งบอกถึงสัญญาณสำคัญในหลายๆเรื่องโดยในทางมิติการเมืองนั้นใครๆก็พอเดาได้ว่าภาพที่จะออกมาไม่ต่างอะไรกับการดูวอลเลย์บอลที่ฝั่งหนึ่งเอาแต่เล็งตบเล็งเสิร์ฟไปที่ผู้เล่นที่กากที่สุดเพียงคนเดียวหรือที่เรียกกันว่าตัวแจกแต้มสภาพของนายกอุ๊งอิ๊งในวันอภิปรายก็จะกลายเป็นตัวแจกแต้มรัวๆให้ฝ่ายค้านไปตลอดทั้งเกมโดยที่นายเนวินอาจนั่งดูการอภิปรายไปหัวเราะไปอยู่ที่เขากระโดงส่วนที่นายอนุทินกับลิ่วล้อก็ต้องนั่งเก็บอาการแล้วค่อยลุกไปหัวเราะในห้องน้ำแทนแม้ผลการลงมติจะได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจจากพรรคร่วมรัฐบาลก็ตามแต่สภาพของนายกทั้งหน้าจอถ่ายทอดสดและหน้าสื่อต่างๆที่นำเสนอข่าวยังไงยังไงนายกอุ๊งอิ๊งก็เป็นผู้ชนะที่พ่ายแพ้แต่สัญญาณสำคัญที่มากับการอภิปรายนายกเพียงคนเดียวก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องเป็นไปไม่ได้ให้มีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นเพราะแกนนำฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนกลับเลือกที่จะไม่อภิปรายพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยของเสี่ยหนูอนุทินผู้ซึ่งมีข้อครหามากมายมีการใช้อำนาจโดยมิชอบทั้งในเรื่องที่ดินเขากระโดงที่ดินสนามกอล์ฟเขาใหญ่และความล้มเหลวในงานปกครองท้องถิ่นที่ปล่อยปละละเลยหลับหูหลับตาให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้รับผลประโยชน์จากต่างด้าวผิดกฎหมายแรงงานเถื่อนและแก๊งคอลเซ็นเตอร์เช้าโชว์ขนาดนี้แต่พรรคประชาชนกลับไม่อภิปรายนอกจากนี้กระทรวงอื่นๆที่พรรคภูมิใจไทยบริหารงานก็ล้วนแต่มีโครงการและนโยบายที่ถูกตรวจสอบทั้งสิ้นเช่นกระทรวงศึกษาธิการของน้องชายครูใหญ่เนวินที่กำลังจะแจก iPad แท็บเล็ตให้นักเรียนกว่า 600,000 คนงบประมาณกว่า 30,000 ล้านบาทแถมน้องชายครูใหญ่เนวินยังพัวพันทุจริตพิมพ์แบบเรียนขององค์การค้าสกสคซัดด้วยส่วนกระทรวงแรงงานของนายพิพัฒน์นั้นแน่นอนว่าพรรคประชาชนปล่อยให้ทำงานช่วยสนับสนุนเป้าหมายที่พรรคประชาชนต้องการช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวให้ได้รับสิทธิ์ต่างๆเทียบเท่าคนไทยจึงถือว่านายพิพัฒน์กำลังผลักดันเป้าหมายให้พรรคประชาชนไปด้วยยิ่งไปกว่านั้นนายอนุทินยังกล้าออกมาพูดด้วยว่าธุรกิจและกิจการที่ทำมาก็รุ่งเรืองตลอดพูดอย่างไม่กระดากปากลำบากใจละอายฟ้าดินแม้แต่น้อยทั้งที่รุ่งเรืองมาด้วยการใช้อำนาจใช้ข้อกฎหมายเข้าครอบครองที่ดินเข้าคว้างานประมูลต่างๆแม้แต่อาคารรัฐสภาที่สมาชิกทั้งสสสวใช้ประชุมพิจารณาบริษัทของเสี่ยหนูก็ยังคิดไม่ซื่อมาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากแผ่นดินถึง 1,590 ล้านบาท ซึ่งก็ถูกศาลปกครองสั่งยกฟ้องไปแล้ว หรือการที่พรรคประชาชนละเว้นตรวจสอบการอภิปรายพรรคภูมิใจไทย มันมีเบื้องหลังเพื่อรอผลการเลือกตั้งในปี 2570 เพราะต้องไม่ลืมว่าครูใหญ่เนวินและภูมิใจไทยไม่เคยสนใจจะทำการเมืองเพื่อเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่มีความเสี่ยงเป็นฝ่ายค้าน แต่ครูใหญ่เนวินและภูมิใจไทยของเสี่ยหนูขอเลือกเป็นพรรคอันดับ 2 หรือ 3 เพื่อให้เป็นตัวเลือกลำดับแรกในการจัดตั้งรัฐบาล หากพรรคประชาชนละวางเรื่องแก้ไขมาตรา 112 ก่อนการเลือกตั้งได้ รัฐบาลผสมครั้งต่อไปอาจได้เห็นพรรคประชาชนจับมือตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทย ติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ